สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิ่งแก้วเขียวแท้ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านสี่แยก วันนี้จะมานำเสนอการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เรื่องรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เชิญรับชม การสอนแบบ Active Learning ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลมและวงรี ทีนี้ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องนี้ใช่ไหมลูก เราจะต้องมีการทบทวนบทเรียนของเมื่อวานก่อนนะคะ ครูจะมีบัตรภาพขึ้นมา ครูจะสุ่มหยิบและให้นักเรียนตอบว่ารูปใดคือรูปเรขาคณิตสองมิติเดี๋ยวมาดูกันว่าจะจำได้หรือไม่ได้ รูปนี้เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติไหมคะ
เป็นค่ะ ไม่ค่ะ
เป็นหรือไม่เป็น
ไม่ค่ะ
มีใครบอกได้ไหมว่าทำไมถึงไม่เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ
เพราะว่ามันเปิดค่ะ
อ๋อ มุมมันเปิดอยู่เหรอ มันเป็นรูปแบบเปิดใช่ไหมคะ อันนี้ล่ะคะ เป็นหรือไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ
โอเค เป็นหรือไม่เป็น
เป็นค่ะ
เพราะอะไร
เพราะมันปิดค่ะ รูเปิดค่ะ
เพราะมันไม่มีรูเปิด มันคือรูปอะไรถ้าไม่มีรูเปิด
เลขาคณิต
สองมิติ เป็นรูปปิดหรือรูปเปิด
ปิดค่ะ
เขาจะเรียกว่ารูปปิด ซึ่งรูปปิดจะจัดอยู่ในรูปเรขาคณิตสองมิตินะคะ ให้สุ่มเพื่อนสุ่มหยิบมา เอาไปไหน อันนี้ปุ๊บ เป็นหรือไม่เป็น
เป็นค่ะ
โอเค อันนี้สุ่มมั่ง เป็นหรือไม่เป็น
เป็นค่ะ
สุ่มอีกรอบนึง เดี๋ยวสุ่มก่อน มีมั่ง เป็นหรือไม่เป็น
เป็นค่ะ
เป็นใช่ไหมคะ โอเค แสดงว่าพวกหนูจำได้ว่ารูปปิดคือรูปอะไร
ปิดคือเป็นรูปที่ไม่มี
เลขาคณิตค่ะ
เป็นเลขาคณิตแล้วก็เป็นรูปที่ไม่มีอะไรลูก
ที่มีรูเปิดครับ
ที่ไม่มีรูเปิดใช่ไหมคะ แล้วถ้ามีรูเปิดเป็นเลขาคณิตสองมิติไหม
ไม่
ไม่เป็น หลังจากที่หนูทบทวนเสร็จครูจะมีกิจกรรมให้เป็นกิจกรรมกลุ่ม ฉะนั้นหนูจะต้องจับกลุ่มเป็นทั้งหมด2กลุ่ม กลุ่มละกี่คนตอนนี้
3 คนค่ะ
กลุ่มละ 3หนูจับกลุ่มที่1อยู่ตรงนี้นะคะ กลุ่มที่2อยู่ตรงนี้ โอเค 1 2 3สองคนนี้ด้วยกันฟางเลื่อนมาตรงนี้ลูกส่วนโต๊ะฟ้าเป็นกลุ่มที่2ให้เป็นกลุ่ม
Deposit Photos Music.
อันนี้คือกลุ่มที่ 1นะคะ อันนี้คือกลุ่มที่ 2 ทีนี้ครูจะมีงานให้ทำแต่ก่อนที่จะทำงานทำกิจกรรมเราต้องมีเรียนก่อนว่าสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมและวงรีหน้าตาเป็นอย่างไรครูจะมีกิจกรรมให้ทำอยู่2ชุดแต่ละกลุ่มจะได้2ชุดนะคะเดี๋ยวทำชุดแรกก่อน ถือซองมาไว้กลุ่มที่1กลุ่มที่2ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเอารูปภาพพวกนั้นออกมาจากซองค่ะช่วยกันเอาออกมา ออกมา แล้วพลิกให้เป็นด้านรูปที่มีสีสันด้านไหนที่ไม่มีสีสันพลิกไว้ข้างล่างโชว์ด้านที่มีสีสันวางไว้บนโต๊ะเลย วางไว้บนโต๊ะ ต่อไปฟังคำสั่งดีๆนะคะสำรวจในซองซิรูปออกมาหมดหรือยังลูก ถ้าเอาหมดแล้วคืนซองกับครูเอาซองคืนมา
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกิจกรรมชุดที่1นะคะจะเป็นบัตรภาพฟังคำถามหนูฟังคำสั่งครูดีๆถ้าหมดเวลาจะมีเสียงกระดิ่งแบบนี้นะคือหมดเวลานะคะคำสั่งก็คือให้นักเรียนแต่ละกลุ่มแบ่งรูปเลขาคณิต2มิติที่คุณครูให้ไปออกเป็น2กลุ่มตามความเหมาะสมที่เธอเห็นจากที่เธอสังเกตนะคะแบ่งออกเป็นให้ได้2กลุ่มเดี๋ยวลงมือแบ่งได้เลยค่ะ เริ่มได้เริ่มได้ เดี๋ยวครูจะถามว่าทำไมใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งว่า รูปนี้ต้องอยู่กลุ่มที่1รูปนี้อยู่กลุ่มที่2แบ่งให้ได้2กลุ่ม
ตามพี่บี
มีการพูดคุยวางแผนกันได้ค่ะโอเคเดี๋ยวครูจะลงไปตรวจสอบหมดเวลา ขอดูของกลุ่มที่2ก่อนไหนแยกได้แบบไหนคะ ได้หน้าตาแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอเคตอนนี้แบ่งได้แบบไหน แบ่งไงอันนี้ฝั่งอยู่ฝั่งนี้เหรอ มีความแตกต่างแต่ครูจะบอกว่ากลุ่มไหนแบ่งได้เหมาะสมที่สุดนะคะ ครูให้เราก็ให้กลุ่มที่1ยืนขึ้นแล้วมาดูของกลุ่ม2ซิเขาแบ่งยังไง ยืนขึ้นได้เลยมาดูของกลุ่มที่2นี่เขาแบ่งแบบนี้เธอคิดว่าเขาจะแบ่งถูกไหม ลองฟังเหตุผลซิกลุ่มที่2ช่วยกันอธิบายที่ลูก3คนทำไมถึงแบ่งแบบนี้
ฝั่งนี้สามเหลี่ยมไม่เท่าครับ
อ๋อลักษณะของมันใช่ไหมคะมีเหลี่ยมแบบเท่ากัน โอเคฉะนั้นกลุ่มที่1กับกลุ่มที่2ขึ้นมาดูกลุ่มที่1มา ดูซิมาดูเหตุผลของกลุ่มนี้ แบ่งยังไงไหนลองบอกครูสิลูก ทำไมถึงแบ่งได้แบบนี้กับแบบนี้
เพราะว่า
คล้ายกันค่ะ
อ๋อดูจากความคล้ายคลึงกันใช่ไหมคะแต่ฝั่งกลุ่ม2นับด้านเอาใช่ไหมลูกนับเอาแต่ทีนี้ไม่ได้นับตอนนี้มันดูแบบเหลี่ยมๆเหมือนกันแบบเรียวๆใช่ไหมคะแต่นี่เป็นยังไง
เอาความคล้ายกันครับอันนี้ก็เอาความคล้ายกัน
อ๋อชิ้นใหญ่ โอเคทุกคนกลับที่ได้ครูจะบอกว่าทำไมถึงให้แบ่ง รูปนี้อาโก้มาถือนี้ให้ครูหน่อย พี่ตั้งถือรูปสีแดงอันใหญ่ออกมา โชว์นะ โอเค ทีนี้สังเกตเห็นไหมว่ามีอะไรแปลกประหลาดไปจากเพื่อน รูปไหนที่แปลกประหลาดไปจากเพื่อนสีอะไร
ฟ้าค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะมีขอบเหมือนกันใช่ไหมมันมีแหลมๆเหมือนกันแต่หนูนับอันนี้อะไรหนึ่งสองแล้วก็สามแต่อันนี้ล่ะ มันดูคล้ายกันมากเลยกลุ่มหนึ่งบอกหนึ่งสองสามแล้วก็สี่นี้ได้แค่สี่อันนี้ได้สามอันนี้หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ หนึ่งสองสามและสี่แสดงว่าสิ่งที่ครูให้จำแนกออกเป็นสองกลุ่มต้องดูตามอะไรลูก
สี่ ตามมุม
มีมุมนับยังไงมุมนับเป็นขอบหรือนับที่ปลายแหลมมัน
ไป
เอาปลายแหลมมานับบ้างหนึ่งสองสาม
สี่
หนึ่งนับ
สองสามสี่
สาม นับอันนี้บ้าง
หนึ่งสองสาม
โอ้แสดงว่าถ้ามีสามด้านก็กี่มุมเนี่ยลูก
สาม
อ๋อตามมาแล้วสามด้านก็สามมุมอันนี้แหละถ้ามีสี่ด้านมีกี่มุม
สี่มุม
อีกทีนึงลูกดังๆถ้ามีสี่ด้านมีกี่มุม
สี่มุม
โอเคแปลว่าเราจะจำแนกตามด้านของมันกับตามมุมของรูปใช่ไหมคะโอเคตัวแทนกลับที่นั่งได้ลูกอันนี้หนูกลับไปด้วยโอเคค่ะแปลว่ากลุ่มที่หนึ่ง ยังไม่ได้คะแนนว่าคะแนนกับกลุ่มที่สองก่อนเดี๋ยวมาลุ้นอีกเกมหนึ่งทุกคนเก็บใส่ซองให้เรียบร้อยลูกเดี๋ยวมารอดูว่ากลุ่มที่หนึ่งจะนำคะแนนกลับมาได้ไหมรูปที่หนูได้ไปมันคือรูปเลขาคณิตสองมิติให้หนูจำแนกรูปพวกนี้ออกมาเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆค่ะ
ไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องใหญ่มาก
ให้เวลา2 นาที จะได้ยินเสียงกระดิ่งแปลว่าหมดเวลา
มีตังไม่ต้อง
แค่สองกลุ่มใหญ่ๆนะเอาเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ
อย่างนี้ดู อันนี้มันไม่เป็นวงกลมเลย เนี่ยมันไม่เป็นวงกลม
ดูลักษณะมันดีๆลักษณะมันดี
วงกลมเอาที่มันเป็นวงกลม อันนี้วงรี
ๆหมดเวลาส่งวันนี้ตรวจกลุ่มที่สองก่อนนะกลุ่มสอง บอกครูได้ไหมทำไมถึงแยกเป็นสองกลุ่มแบบนี้ลูก
อันนี้เป็นวงกลมอันนี้เป็นวงรี
แล้วทำไมหนูรู้ว่าเป็นวงรี
ลักษณะมันไม่เหมือนกัน
ไปดูกลุ่มที่หนึ่งบ้าง กลุ่มที่หนึ่งไหนบอกครูซิว่าหนูแยกออกมาเป็นสองกลุ่มแบบนี้เพราะอะไรทำไมถึงแยกได้อันนี้
เพราะอันนี้วงกลมอันนี้วงรีครับ
เพราะอะไรนะลูก
เพราะอันนี้เป็นวงกลมมากกว่า
อ๋อมันดูกลมมากกว่า และอันนี้ทำไมถึงรู้ว่ามันเป็นวงรีทำไมถึงรู้มันชื่อวงรี
เพราะว่ามันยาวมันเหมือนไม่เหมือนวงกลมมัน
เหมือนไข่ไก่ครับ
อ๋อ มีความคิดที่แตกต่างมันดูเหมือนไข่ไก่ใช่ไหมคะอ๋อมันลักษณะเหมือนไข่ไก่มีเหมือนอะไรอีกไหมลักษณะของมัน
ไก่ เหมือน
เคยไปร้านอาหารไหม ร้านอาหารแล้วจะมีเวลาเรากินข้าวมีอะไรมีจานใช่ไหมเคยเห็นจานลักษณะนี้ไหม จานแบบนั้นก็จะเป็นแบบทรงอะไร
ตรงนี้ครับ
ทรงวงรีนะคะโอเคเพื่อนบอกว่าแบ่งเพราะว่าอันนี้มันดูเหมือนไข่ไก่
ไก่
อันนี้มันดูกลมๆก็เลยแบ่งได้แบบนี้โอเคถูกทั้งสองกลุ่มปรบมือค่ะ ขอบคุณนะคะทีนี้ครูจะให้หนูเก็บเดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อเพราะตอนนี้คะแนนกลุ่ม2ยังแซงกลุ่ม1อยู่นะลูกครูจะให้กระดาษคนละ1แผ่น รับไว้แล้วก็จะมีสี ให้คนละชุด อันนี้คือครูอยากทราบว่าพวกหนูรู้จริงหรือไม่ว่ารูปไหนรูปที่หนูสร้างขึ้นมามันคือเลขาคณิตชื่อว่าอะไร โดยที่ครูจะสั่งว่าตามจินตนาการของหนูหนูสร้างรูปอะไรขึ้นมาก็ได้แต่ต้องมีวงรี7รูปสี่เหลี่ยม3รูปแล้วก็สามเหลี่ยม4รูปและวงกลม2รูปประกอบร่างเป็นตัวอะไรก็ได้จะมีการส่งให้ออกมานำเสนอลงมือปฏิบัติได้ค่ะ
Deposit Photos Music.
โอเคกลุ่ม2กลุ่ม2มาเตรียมตัวนำเสนอหน้าห้อง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสมรักองค์การครับชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสัชวลีสวน ชื่อเล่นชื่อมีตัง
ตัวอะไรบ้าง
มี
น
นก
ก
เต่า
เต่า
แมว
ของเพื่อนสวยไหมลูกกลุ่มหนึ่งสวยไหม
ค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะแค่ใหญ่โอเค
สองค่ะ
โอเคคนต่อไปเรียงเลย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจารุวัฒน์มีภูลชื่อเล่นชื่อฟ้า
ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิลีเลียชื่อเล่นชื่อวลีค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่2
แนะนำให้เพื่อนหน่อยวันนี้ทำเกี่ยวกับรูปอะไรลูก
ไดโนเสาร์ครับ
ทำเลขาคณิตเป็นรูปไดโนเสาร์เอาเช็คกันมาช่วยกันเช็ครูปกลุ่ม2ดูเพื่อนด้วยนะเวลาเพื่อนทำเราก็ต้องดูด้วยให้เกียรติเพื่อนวงรี7รูปนับซิวงรี
1 2 3 4 5 6แล้วก็
6 โอเคต่อไปสี่เหลี่ยม3รูป
สี่เหลี่ยม1 2 3ครับ
3สามเหลี่ยม4รูป
1 2 3
มันก็เกินแต่ก็ครบตามที่ให้มีใช่ไหมคะโอเควงกลมสองรูปค่ะ มีอะไรบ้างวงกลมมีลูกตากับถุงใช่ไหมคะโอเคปรบมือให้กลุ่มหนึ่งหน่อยมีครบองค์ประกอบนะคะ ของเพื่อนสวยไหมลูก
สวย
ชูชัดๆลูกโอเคเชิญกลับที่นั่งได้ค่ะ แปลว่าเด็กๆทั้งสองกลุ่มสามารถตอบวัตถุประสงค์ครูได้ว่ารูปไหนคือวงกลมรูปไหนคือวงรีรูปไหนคือสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมแต่แค่จะมีอย่างกลุ่มสองเนี่ยจะทำมาไม่ครบแต่ก็แปลว่าเด็กๆรู้จักลักษณะของรูปร่างแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อไปลูกครูจะให้มาช่วยกันสรุปองค์ความรู้หน่อยว่าวันนี้เราเรียนไปได้อะไรบ้าง ทีนี้ถ้าครูถามว่าครูจะดูอย่างไรว่ารูปไหนคือวงกลมรูปไหนคือวงรีมันต่างกันยังไงลูก ต่างกันยังไง
วงรีมันจะเป็นเหมือนไข่
เหมือนเจลลี่เหมือนไข่ใช่ไหมคะหรือไม่ก็เหมือนจานเปเขาจะเรียกว่าจานเปนะคะหรือไม่ก็เหมือนรูปทรงกับไข่ซึ่งเวลาพับมาสังเกตไหมถ้าพับมามันจะไม่เท่ากันมันจะออกรีๆยาวๆใช่ไหมคะแต่วงกลมจะลักษณะเป็นยังไง
กลม
วงบล็อกหรือมนๆใช่ไหมคะ จะมีเส้นขอบตรงหรือว่าโค้ง
ตรง
จะมีเส้นขอบเป็น อีกทีนึงมีเส้นขอบเป็นเส้นอะไร
โค้ง
สรุปตรงหรือโค้ง
โค้ง
อาจจะเป็นโค้งแล้วถ้าเป็นพวกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบนี้ล่ะลูก ลักษณะตรงหรือโค้ง
ตรง
เราจะรู้ได้อย่างไรว่ารูปนั้นคือสี่เหลี่ยม
เป็นด้าน
ดูจากด้านแล้วก็ดูจากมุมใช่ไหมคะ ลักษณะของถ้ารูปนั้นชื่อสี่เหลี่ยมต้องมีกี่ด้านลูก
สี่ด้าน
สี่ด้านมีกี่มุม
สี่มุม
ถ้าสามเหลี่ยมมีกี่ด้าน
ด้าน
แล้วมีกี่มุมลูก
สามมุม
โอเคแปลว่าเธอเข้าใจรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมและวงรีแล้วใช่หรือไม่และถ้าสมมติมีคนมาถามพวกหนูว่าทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ารูปอะไรวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงรีพวกเนี้ยเรียกเป็นชื่อเต็มๆมันว่าไง ถ้าเขาอยู่รวมกัน
เลขาคณิตสอง
ปรบมือตัวเองหน่อยลูก อีกทีนึงนะคะถ้าเมื่อไหร่วงกลมวงรีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอยู่รวมกันเราเรียกว่ารูป
เลขาคณิตสองมิติ
โอเคเก่งมาก
แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ